สามสิบปีแต่ว่าขายตรงนู้นป้ากับม้าขายตรงนู้นอีกนะคะสิบกว่าปีรวมๆแล้วเกือบห้าสิบปีอะค่ะ
เกือบห้าสิบปีแล้ว
มีไก่มีไข่มีเลือดมีเครื่องในมีน่องมีปีกมีสะโพก
ครบเลยนะ
ครบเลย
เพราะว่าร้านเนี่ยอร่อยระดับเหลาแต่เขาคิดราคาตลาดเออ กระเพาะปลาคิวยาวอร่อยระดับเหลาเคยกินยัง นี่เคยกินไหมกระเพาะปลาเขาแบบม้วนนะครับเด้งๆใสๆอร่อยอร่อย หิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวก็ได้กับตี๋อ้วนชวนหิวทางออนไลน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้มาในคลิปอร่อยแน่แค่ยังไม่ดังร้านนี้เผารี present เลยเพราะผมมาเจอมาเข้าคิวกินเอง สองสาม รอบแล้วไม่ได้กินก็เลยสงสัยว่าอะไรมันจะอร่อยนักหนาเหรอพอได้กินก็เลยเฮ้ยขอเข้ามาถ่ายดีกว่าเขายังไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนเลยนะคุณผู้ชมร้านนี้อาจจะถูกคนมองข้ามแต่ผมไม่มองข้ามเพราะว่าร้านเนี้ยอร่อยระดับเหลาแต่เขาคิดราคาตลาดเออกระเพาะปลาครับของพี่ดากระเพาะปลาเซนหลุยเจ้าเก่าขายมานานแต่คนไม่เห็นวันนี้เห็นแล้วรีบตามมากินนะ สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ร้านนี้คุณอาจจะมองข้ามแต่ตี๋อ้วนชวนหิวไม่มองข้ามนะครับลูกสวัสดีครับคุณดา
สวัสดีค่ะพี่ตี
เจ้าของร้านนี้ขายตรงนี้นานเท่าไหร่ละ
สามสิบกว่าปีสี่สิบแล้วค่ะพี่
สามสิบกว่าปีแสดงว่าเป็นรุ่นที่
สอง
แต่ว่าไม่มีรายการไหนมาถ่ายเลยนะเพราะว่ายังไม่นานถ่ายหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้ว <laughs> จริง
ผมมาเข้าคิวกับแกสองสามรอบแล้วถามแกได้เลย
ใช่ค่ะ
พอถึงผมปุ๊บ
หมด
สองหนแล้วนะ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกเออร้านนี้ผมต้องกินแน่ๆแล้วผมก็มาเฝ้าคิวจนได้กิน
ใช่
ขายตรงนี้สามสิบปีแล้วหรอ
สามสิบปีแต่ว่าขายตรงนู้นป้ากับม้าขายตรงนู้นอีกนะคะสิบกว่าปีรวมๆแล้วเกือบห้าสิบปีอะค่ะ
อ๋อ เกือบห้าสิบปีแล้วแล้วปลามาได้ได้สูตรกระเพาะปลามาจากไหน
รู้สึกว่าเขาจะได้มาจากเพื่อนเขาอะค่ะ
โอ้
เพื่อนที่แบบเพื่อนรักกันอะ
ชามเท่าไหร่
ชามละหกสิบบาท
หกสิบบาทเองแล้วใส่ในอะไรนี่นี่นี่
ค่ะ หม้อดิน
เขาจะใส่หม้อดินงี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ใส่หม้อดินงี้ในกระเพาะปลามีเครื่องอะไรบ้าง
มีไก่มีไข่มีเลือดมีเครื่องในมีน่องมีปีกมีสะโพก
ครบเลยนะ
ครบเลย
ไม่เอาอะไรบอกได้
ได้หมด
ได้หมดนะใช้กระเพาะปลาอะไรอร่อยจังเลย
ค่ะ ตัวม้วค่ะตัวม้วเกรดดี
ก็คือรสชาติเขาเนี่ยเหมือนภัตตาคารนะพูดตรงๆนะ
ถูก
เหมือนภัตตาคารแต่ว่าขายแค่
ตลาดราคาตลาดหกสิบบาท
ตลาดหกสิบบาท หกสิบบาทมีหกสิบ
จ้ะ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ค่ะ
สั่งได้หมดสั่งได้หมดขายกี่โมง
ถูก ได้ ขายประมาณห้าโมง
ห้าโมงนะ
จ้ะ
ห้าโมงเย็นมีวันหยุดไหม
วันเสาร์ค่ะ
หยุดวันเสาร์วันเดียว
วันเดียว
เริ่มแต่ห้าโมงเย็น
ค่ะ
แวะมาได้ร้านอยู่ที่
เซนต์หลุยส์ซอยสาม
เซนหลุยส์ซอยสาม เยื้องอ่าเลยอยู่ง้วนมานิดเดียว
ถูก
นะตรงศาลเจ้าเลยมานิดเดียวหรือถ้ายืนตรงนี้เยื้องกับชาตามือง่ายๆเลย
ใช่ ใช่
นะคุณผู้ชมแวะมาแล้วกันผมบอกแค่นี้ลูกค้ามารอเต็มไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ตี๋อ้วน
ขอให้ขายดีๆ
ค่ะ
ร้านนี้ของแท้อร่อยแน่แค่ยังไม่ดังเอง
ค่ะ
หกสิบบาท หม้อดินแบบนี้ก็ถือว่าสมราคานะแล้วก็ลองมากินได้ กระเพาะปลาเขาดีลองดู เนื้อกระเพาะปลาดีไม่ต้องปรุงก็ได้นะครับนี่ สดเลยนะ ผมมาเนี่ยจะไม่ค่อยกินไก่กับเครื่องในผมจะกินกระเพาะปลาเลือดไข่นะฮะ เนี่ย เป็นม้วนๆเลย อยู่เซนหลุยส์ซอยสาม เปิดห้าโมงหยุดวันเสาร์ ว่างแวะมาเดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ไปเหน็บๆไว้ก่อนร้านนี้ไม่มีชื่อนะกระเพาะปลาเซนหลุยส์ซอยสาม แวะมานะ อร่อยแน่แค่ยังไม่ดังแต่เดี๋ยวก็ดังแล้ว อืม ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ